สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะครับ รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองหาทุกโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัวเลขภาพรวมเศรษฐกิจเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับ ที่ส่งผลให้ราคาทองคำนั้น ปรับลงค่อนข้างรุนแรงครับ เกิดจากว่ามีตัวเลขประมาณ สาม ตัวสำคัญด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวเลขการจ้างงานภาคเกษตรครับ หรือว่า Non Farm Payroll คาดการณ์อยู่ที่ หมื่นห้าพัน ตำแหน่งครับ ตัวเลขจริงออกมาติดลบเลยครับ ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น ตำแหน่งครับ แล้วก็ตัวเลขการว่างงานครับ ดีกว่าคาดการณ์เล็กน้อยครับ คาดการณ์อยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขจริงออกมาเหลือ หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ตัวของช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ มีประกาศ สินค้าคงคลังภาคค้าส่งครับ คาดการณ์อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ตัวเลขจริงออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพรวมครับ ราคาทองคำจากช่วงสุดสัปดาห์ก่อนครับ ก็คือปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาไม่ดีนักนะครับ แต่แทนที่ราคาทองคำครับ จะปรับเพิ่มสูงขึ้นเกิดจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าครับ แต่ทองคำครับ ถูกเทราวๆประมาณ สี่สิบ เหรียญเลยครับ เกิดจากว่าตลาดได้ให้ความเชื่อมั่นกับเสถียรภาพของเศรษฐกิจในรัฐบาลข้างหน้าครับ ก็คือ ฝ่ายพรรคเดโมแครตครับ ได้สวเพิ่มขึ้น ห้าสิบ คนครับ ทำให้ ขอโทษนะครับ ได้สวเพิ่มขึ้น สอง คนครับ ใน ในวุฒิสภาครับ ฉะนั้นทำให้การโหวตละผ่านร่างกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ จะมีเสียงในสภาสวของพรรคเดโมแครตที่ ห้าสิบ ต่อรีพับลิกันที่ ห้าสิบ ครับ ตรงนี้ครับ ยังเป็นครับปัจจัยหนุนที่จะในอนาคตที่จะมีสิทธิ์ผ่านได้ครับ ทำให้ราคาทองครับ ปรับลงมาทำจุดต่ำสุดเมื่อปลายสัปดาห์บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ จากจุดสูงสุดครับ ปรับลงมาแล้ว จากสูงสุดช่วงต้นสัปดาห์ก่อนนะครับ ปรับลงมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ ก่อนมีแรงซื้อกลับท้ายตลาดครับ ขึ้นมาปิดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เหรียญครับ แต่ไม่สามารถยืนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญคือจุด เขาเรียกจุดสำ จุดนัยสำคัญได้ครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยครับว่าอาทิตย์นี้จะชี้เป็นชี้ตายครับว่าราคาทองคำจะปรับลงหรือไม่ครับ ต่อไปครับนางแนนซี่เปโลซี่ครับ ประธานสภาของสสครับจากพรรคเดโมแครตครับ มีการเดินหน้าถอดถอนนายโดนัลด์ทรัมป์ครับให้พ้นจากตำแหน่ง ก่อนที่จะมีการถ่ายโอนตำแหน่งให้นายไบเดนในวันที่ ยี่สิบ มกรา ยี่สิบ มกรานี้ครับ เดี๋ยวผมต้องกล่าวก่อนครับ เหตุการณ์จลาจลวุ่นวายครับ เกิดจากนายโดนัลด์ทรัมป์เลยครับ ก็คือ โดนัลด์ทรัมป์ครับ มีการเรียกร้องให้มีการเลือกสวใหม่ สองคนครับ โดยปกติเนี่ย สวในรัฐจอร์เจียครับ เป็นฐานเสียงของทรัมป์ใช่ไหมครับ แต่การเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ยครับ ทำให้ฐานเสียง เบี่ยงเบนไปสู่พรรคเดโมแครตเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเดโมแครตได้ครองตำแหน่งในสภาสว จากการเลือกตั้งครั้งนี้สองคนครับ ทำให้นายนายโดนัลด์ทรัมป์ไม่พอใจครับในวันที่จะ ที่วันวันที่เดโมแครตจะประกาศชัยชนะครับ แล้วก็เรียกร้องให้คนครับออกมาการก่อการจลาจลที่ทำเนียบขาวครับทำให้มีคนเสียชีวิตราวๆสี่คนครับ ทำให้ตอนนี้ครับนายโดนัลด์ทรัมป์ค่อนข้างเดียวดายครับเนื่องจากว่าล่าสุดครับรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมครับได้มีประกาศลาออกจากฝ่ายรัฐบาลเรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากแสดงความไม่เห็นด้วยการที่โดนัลด์ทรัมป์ยุยงปลุกปั่นคนให้ออกมา ก่อการจลาจลที่ทำเนียบขาวครับ น่าสนใจนะครับว่าทรัมป์นี่ก่อนจะไปนี่สามารถทำอย่างนั้น และอีกทางเลือกหนึ่งครับ ที่ทรัมป์จะไปค่อนข้างที่จะขาวสะอาดคือการนิรโทษกรรมตัวเองครับ ตรงนี้คุ้นๆนะครับ การนิรโทษกรรมตัวเองครับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ครับได้ออกมาบอกว่า เป็นการพูดถึงอีกครั้งครับว่านายนายโดนัลด์ทรัมป์ครับมีสิทธิ์ที่จะ นิรโทษกรรมตัวเองผ่านสภาครับ เนื่องจากว่าเขายังมองว่าตัวสภาสวค่อนข้างจะเห็นด้วยกับเขาอยู่ครับ ตรงนี้ครับน่าสนใจเพราะว่าก่อนที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งใช่ไหมครับทำได้ก่อมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่มีการเซ็นยินยอมตัวนิวเคลียร์ครับ ฉะนั้นเขาจะมีสิทธิ์กดนะครับ กดนิวเคลียร์ก่อน วันที่ลงตำแหน่งครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นางแนนซี่เปโลซี่ กลัวเหมือนกันครับว่าโลกจะไม่สันไม่มีสันติภาพครับเนื่องจากว่า นิวเคลียร์ยังอยู่กับคนที่บ้าอำนาจอย่างเช่นทรัมป์อยู่ครับ แล้วก็ การลาออกเนี่ยครับ ซึ่งจะเป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมมองว่าทรัมป์คงไม่ลาออกครับคงสู้เต็มที่ แต่ว่าจะออกยังไงให้ขาวสะอาด คำตอบก็คือนิรโทษกรรมตัวเองนั่นแหละครับ ต้องดูนะครับว่าทรัมป์จะ ลงจากตำแหน่งด้วยประเภทไหนบ้างครับ แล้วก็ กรรมการเฟดครับหนุน คิว อี ต่อเนื่องครับริชาร์ดครับ กรรมการเฟดครับนโยบายทางการเงินของสหรัฐครับ มีความเห็นสวนทางกับเฟดท่านอื่นครับเนื่องจากเขายังมองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐครับได้รับผลกระทบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างมาก ฉะนั้น เขาบอกว่าไม่ควรลดปริมาณ คิว อี ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับตัวเดโมแครตครับที่ว่าหากไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีครับ เขาจะอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นครับ การดำเนินนโยบายของเฟดและพรรคเดโมแครตหรือ fiscal ของการคลังเนี่ยครับ จะค่อนข้างสอดคล้องกันในอนาคตครับ ต้องมาดูครับว่า เฟดจะลด คิว อี หรือไม่ครับ หาก คลังครับ มีการกระตุ้นเม็ดเงินมหาศาลครับ ที่ราวๆ สี่ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ที่เคยไบเดนเคยกล่าวไว้ครับ แล้วก็ สามรุมหนึ่งครับ ก็ล่าสุดก็ สหราชอาณาจักรครับมีการรับรองวัคซีนของ โมเดอร์นาครับ เป็นรายที่สามครับ เดี๋ยวผมต้องมากล่าวเลยครับ ปัจจุบันนะครับ วัคซีน ตอนนี้ครับที่สำคัญคือ ของไฟเซอร์นะครับ ต้องฉีดวัคซีนโดสที่หนึ่งห่างจากโดสที่สองเนี่ยครับ ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันหรือ สาม อาทิตย์ แต่ของโมเดอร์นาครับ ต้องใช้ราวๆห่างกันจากโดสที่หนึ่งถึงโดสที่สองเนี่ยราวๆสี่อาทิตย์ ฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่ข่าวล่าสุดก็ค่อนข้างน่ากลัวมากครับสำหรับ การเสียชีวิตในสหรัฐนะครับ จากวันวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ ทำจุดสูงสุดเลยครับก็คือเสียชีวิตราวๆ สี่พัน คนต่อวันครับ และติดเชื้อ เจ็ด วันเนี่ยครับ เฉลี่ยนะครับประมาณ สองแสน คนต่อวัน ซึ่งตอนนี้ การฉีดวัคซีนในโดสที่สองกำลังดำเนินมาแล้วครับ แต่ตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับว่า จะสามารถหยุดเชื้อได้หรือไม่ครับ เพราะการตายก็พุ่งสูงเพิ่มมากขึ้นครับ มาดูทางฝั่งสหภาพยุโรปบ้างครับ สหภาพยุโรปก็มีการซื้อวัคซีนของไฟเซอร์และไบโอเทคเพิ่มขึ้นอีก สองร้อย ล้านโดสนะครับ ทำให้ ไฟเซอร์ต้องมีเงื่อนไขว่าการสั่งซื้อเนี่ยครับ เพิ่มเติมได้อีกแค่ ร้อย ล้านโดสเท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะไม่เพียงพอกับการที่จะขนส่งไปทางทวีปอื่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจายครับ วัคซีนที่ได้รับมาตรฐานจากองค์การ เอฟ ดี เอ อาหารและยาของสหรัฐนะครับ ต้องมาดูครับว่า วัคซีนจะสามารถหยุดยั้งเชื้อได้หรือไม่ครับ โอเคครับ ต่อไปครับไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ อาจารย์ปุ้ยครับว่าอาจารย์ปุ้ยจะมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ เนื่องจากว่าปลายสัปดาห์นี้ตกลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรและไม่สามารถยืน บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้ครับ
ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาก็ได้หลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วนะครับ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะที่เราบอกก่อนหน้านี้ว่า เราควรที่จะ stop loss ออกไปนะครับ เพราะว่าการหลุด บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันคือการหลุดเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คงจะต้อง ทำ stop loss ออกไปนะครับ นะแล้วก็ มุมมองหรือภาพรวมของทองคำเนี่ยนะครับ หลังจากที่หลุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วนะครับ ทำให้ มุมมองนะครับมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ จากก่อนหน้านี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ พอหลุดนะฮะพอหลุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแล้วก็ การดีดตัวขึ้นเนี่ยก็ยังยังทำได้มากนะครับเนื่องจากว่า เราก็มองว่าด้วยด้วยภาวะของแรงขาย ที่ยังมีมากเกินเนี่ยนะครับมันมันยัง ยังยังกดดันราคาทองคำอยู่นะครับประกอบกับในส่วนของ dollar index นะครับ dollar index นะฮะที่เราเคยบอกไว้เมื่อวันพฤหัสหรือวันที่ผ่านมานะฮะเราเราบอกว่า ให้ระวังในเรื่องของตัว dollar index นะครับนะ มันมันจะมีการดีดตัวขึ้นนะครับเพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามันมีสัญญาณรูปแบบที่เป็น reverse นะครับรูปแบบการกลับตัวขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า มัน จะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยมันมันกลับมาแข็งค่าขึ้น ช่วงระยะเวลา หนึ่งนะครับนะแต่ว่าเราเรามองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยมีแรงกดดันออกมานะครับทำให้ราคาทองคำนั้นเกิดการ ปรับตัว ลดลงนะครับนะแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็น่าจะมาจากในเรื่องของ การเมืองสหรัฐด้วยนะครับนะก็เลยส่งผลกระทบต่อราคาทองคำด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับว่า ทองคำนั้นจะ มีมุมมองอย่างไรนะครับ และในเบื้องต้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ราคามันได้หลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วนะครับ สัญญาณบวกของทองคำเนี่ยนะครับมัน มันเริ่มมอง เป็นลบนะครับนะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ย มีความเป็นไปได้อยู่นะครับนะและรูปแบบของการนับคลื่นนะฮะนับคลื่นของ กราฟทองคำเนี่ยนะครับณตอนนี้นะฮะรูปแบบเนี่ยมันมันเกิดการนับคลื่นลงแล้วนะครับ นะอีกประการหนึ่งนะฮะในเรื่องของ สัญญาณ indicator นะครับนะรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ย นะมัน หักหัวกันลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคือพูดง่ายๆว่า สัญญาณระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มมองเป็นลบนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะมองว่าทองคำเนี่ย มันจะ rebound ได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ จะดีดตัวได้ จะปรับตัวลงได้ลึกเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในต้นเนี่ยเราก็หา บริเวณ แนวรับกับแนวต้านไว้นะครับนะในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะระหว่างวันเนี่ยนะฮะ เราเราอาจจะเห็นลักษณะของการ rebound ขึ้นนะครับแต่ว่าการ rebound ขึ้นเนี่ย นะอาจจะต้อง เผชิญกับแรงขาย นะครับเนื่องจากว่าแรงขายเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันยังยังมีเยอะอยู่นะฮะดังนั้นมันจะมีการตั้ง pending order ไว้นะครับหรือตั้งออเดอร์รอไว้นะครับดังนั้นการดีดตัวขึ้นเนี่ย พอดีดตัวขึ้นไปมันจะเจอออเดอร์ขายที่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้น มันจะทำให้ การดีดตัวขึ้นเนี่ย ทำได้ไม่มากนะครับดังนั้น บริเวณแนวต้านเนี่ยเราก็มองไว้แถวๆบริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะฮะนับนับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับมันมัน น่าจะมีแรงขายที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับดังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับในในระยะนี้นักลงทุนอาจจะสลับหน้ามามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้อยู่นะครับ นะ หากมีการดีดตัวขึ้นหรือ เคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านเนี่ย นักทุนก็ มาเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้นะครับ ส่วนในกรณีถ้า มันลงมาก่อนนะฮะคือพูดง่ายๆว่า รอบจังหวะการดีดตัวในวันนี้ถ้ามันไม่มีจังหวะการดีดตัวในวันนี้นะฮะการลงปรับฐานเนี่ย นะฮะหรือหรือการอ่อนตัวเนี่ยก็ให้ไปตั้งรับนะครับแถวๆที่บริเวณระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับนะซึ่งณตรงนี้นะครับก็มองว่า แรงขาย ยังเยอะอยู่นะครับโดยโดยแรงขายที่ที่ยังมีเยอะเนี่ยนะก็ลองหาจังหวะ เปิด เล่นฝั่งขายดูนะครับ นะ ผมจะมีลูกศรให้ไว้นะครับบริเวณแนวต้าน หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับนะก็เปิดขายมานะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็แนะนำว่าให้ รอแถวๆที่บริเวณ หนึ่งพัน แปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับซึ่งซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ก็มองว่าน่าจะเป็นจุดเด้งกลับขึ้นไปนะครับ นะสรุปแล้วในเบื้องต้นในวันนี้นะถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะฮะการนับขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นการนับขึ้นขาลงอยู่นะครับดังนั้นการดีดตัวขึ้นนะฮะอาจจะอยู่อยู่ในวงจำกัดนะครับนะก็ยังสามารถที่จะเล่นเก็งกำไรในทิศทางขาลงได้นะครับนะก็ฝากนักทุนนะครับ ควรที่จะ หาจังหวะ เข้าซื้อนะฮะหรือหรือหาจังหวะเปิดขายตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเพราะว่า ในในในรอบนี้นะฮะเราเรามองว่า ทอง ยังคงจะอยู่ในช่วงของของการปรับฐานด้วยนะฮะการปรับฐานราคานะครับ แต่ว่าเป้าหมายใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยนะฮะเราเราก็ยังมองไว้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเจอในเรื่องของปัจจัยข่าว หรือ การขายทำกำไรทางเทคนิคเนี่ยนะครับมันอาจจะ ทำให้เป้าหมายของเราที่ที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันอาจจะช้าลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ที่ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเราก็ยังสามารถที่จะ มี การหาจุดเข้าซื้อใหม่นะครับการหาจุดปิดการขายใหม่นะหรือ ตั้งรับนะฮะหรือตั้งรับ ในใน ปรับเขาเรียกอะไรปรับฐาน ปรับรูปแบบการลงทุนใหม่นะครับคือพูดง่ายๆว่า เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับในในลักษณะที่ที่มันเทรนมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้อง ใช้วิจารณญาณนะครับใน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 การลงทุนนะครับนะก็ วันนี้ก็ก็คงจะจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่า ทองคำนะฮะณณตอนนี้นะฮะเทรนมัน มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะฮะเพียงเพียงแต่ว่า มันเกิดแรงขายลงมานะฮะรูปแบบของการ ขายทำกำไรในลักษณะนี้เราก็มองแล้วนะเป็นการปรับฐานรอบใหญ่แล้วกันนะครับแต่ถ้ามีความคืบหน้าหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยเราเราคงจะต้องมา ติดตามทิศทางและก็แนวโน้มของทองคำกันต่อไปนะครับ อย่างไร
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ
เดี๋ยวฝากคุณชลันทรนะครับนะ ตัวเลขในรอบสัปดาห์นี้มีตัวเลขอย่างไรบ้างนะครับนะคงคงจะต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่า ค่ำวันนี้ครับมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ อ๋อ วันนี้ครับก็ไม่ได้มีประกาศตัวเลขอะไรสำคัญครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเน้นย้ำก็คือ สัปดาห์นี้ครับจะยืนเหนือ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ และก็แนวรับสำคัญครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้หรือไม่ครับ ถ้าเกิดยืนไม่ได้ตรงนี้ครับ ราคาทองอาจจะปรับฐานอย่างที่อาจารย์ปุ้ยบอกครับ แล้วก็นักลงทุนครับสามารถ เก็งกำไรในทิศทางขาลงได้ครับ โดยเมื่อราคาทองคำครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญให้ครับ สามารถเก็งกำไรขาลงได้ครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม หรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายนะครับ สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ